ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตามความเข้าใจทุกคนอาจจะมองว่ามันติดลบไม่ได้นะครับใน NAV แต่จริงๆแล้ว NAV ของกองทุนตราสารหนี้เนี่ยสามารถติดลบได้นะครับมันมีสาเหตุจากการที่เรามีการทำ mark to market นะครับซึ่งจริงๆบางคนเขาก็พูดตามเป็นภาษาคำพูดเนี่ยยืดยาวเลยแต่ภาษาอย่างพวกนักลงทุนเราเรียกว่า mark to market นะครับและไอ้ mark to market เนี่ยจริงๆคืออะไรนักลงทุนบางท่านนะฮะที่เพิ่งเข้ามาลงทุนเนี่ยก็อาจจะงงนะครับว่ากองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ ทำไมถึงติดลบนะครับไอ้จริงๆไอ้ mark to market เนี่ยมันคือเป็นการประเมินมูลค่านะครับทรัพย์สินของกองทุนนะครับ ให้มันอยู่ในราคาปัจจุบันนะครับอยู่ ตามราคาตลาดนะครับตอนนี้เวลามันจะติดลบเนี่ยมันก็เกิดมาจากสาเหตุที่ว่าถ้าเรารู้ความเสี่ยงก่อนนะครับว่าความเสี่ยงของตราสารหนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความเสี่ยงในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งไอ้ตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะมีผลต่อราคาถูกไหมครับพอมีผลต่อราคาปุ๊บ ถ้าตามหลักทฤษฎีเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับราคา ตราสารหนี้ก็จะลดลงนะครับแต่นี้ราคาลดลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราขาดทุนนะครับถ้าเราไม่ได้ขายนะครับตอนนี้ มันหมายความว่า กองทุนเนี้ยมันตัวตราสารมันไม่ดีใช่ไหมก็ไม่ใช่มันเป็นเรื่องของความผันผวนระยะสั้นนะครับตอนนี้ถ้าสมมติเราไม่อยากจะขายเราสามารถถือต่อไปจนถึงระยะเวลาที่ไถ่ถอนได้ซึ่งเราก็จะได้รับผลตอบแทนนะครับในรูปของอัตราดอกเบี้ยนะครับตามที่มันกำหนดไว้ที่หน้าตราสารนะครับ แต่ตรานี้ พอเรารู้แล้วว่าความเสี่ยงมันคือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มีผลต่อราคานะครับมันก็ส่งผลต่อ NAV ถูกไหมครับเพราะว่า NAV การคำนวณ NAV ตามหลักสากลเนี่ยมันก็จะคำนวณจากราคามูลค่ายุติธรรมนะครับพออัตราดอกเบี้ยเพิ่มราคาต่ำนะครับ NAV ก็ติดลบได้นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ากองทุนเราเนี่ยขาดทุนจริงๆนะครับมันเป็นแค่ความผันผวนครับตอนนี้จริงๆอยากให้นักลงทุนเนี่ยพิจารณาตาม ความต้องการของตัวเองก่อนละกันนะครับว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อที่จะเอาเงินมาพัก ไว้หรือเปล่านะครับอย่างสมมติตอนนี้เราอยากที่จะพักเงินเอาไว้ชั่วคราวนะครับแล้วก็เอาเงินไปเข้าตลาดหุ้นนะครับกองทุนที่เราอยากจะลงทุนตอนนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของกองทุน Money Market นะครับเป็นกองทุนระยะสั้นนะครับก็จะมีสภาพคล่องสูงนะครับแล้วก็ความผันผวนต่ำนะครับแต่ว่าผลตอบแทนเราก็ทราบอยู่ว่าก็น้อยหน่อยนะครับ สมมตินักลงทุนมีความต้องการที่อยากได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นหน่อยนึงนะครับแล้วก็อยาก ลงทุนระยะยาวนะครับแล้วก็สามารถลงทุนในตราสารหนี้ที่มันระยะยาวขึ้นที่มี เขาเรียกว่าเป็น port duration ที่สูงขึ้นก็คืออายุของตราสารนะครับที่สูงขึ้นมากกว่า1ปีนะครับยกตัวอย่างเช่น